โปรโมชั่นของเราก็จะมีช่วยดาวน์ช่วยผ่อนแถมเงินกลับบ้านฟรีถึง
สามหมื่นบาท
สามหมื่นบาทนะคะ แล้วก็มี ขับฟรีอีก เก้าสิบวันไปเลยค่ะ
ใช่ ก็ยั่วๆบดๆจุกๆกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could have happened or what could have been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับต่อเจริญยนต์อุดรธานีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ มีรถมาแนะนำแล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆ มาแจ้งลูกค้าด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยผ่อนช่วยดาวนะคะ แล้วก็แถมเงิน กลับบ้านถึงสามหมื่น
กลับบ้านใช่
บาทเลยและที่สำคัญมีโปรโมชั่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ดีๆ ก็คือขับฟรีถึง เก้าสิบ วันเลยนะคะพี่หญิง
ใช่ค่ะสำหรับรุ่นแรกที่จะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยค่ะน้องแพร
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ Mazda ทู Sport High Connect นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้อยากจะบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปนะคะ มีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเนี่ยเป็นไฟ daylight นะคะ
ไฟ daylight ใช่ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยราคานะคะจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้นะคะเอ่อลูกค้าที่เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์รับรถศูนย์บาทไปได้เลย
ใช่ค่ะ
และโปรโมชั่นยังไม่พอค่ะ โปรโมชั่นยังมีขับฟรีเก้าสิบ
เก้าสิบวันค่ะ
วัน
หลังจาก เก้าสิบ วันแล้ว
มีช่วยผ่อนไปอีก ห้า เดือนอะ
อ่าผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่คะน้องแพรคันนี้
อะไรมันจะจุก ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทเท่านั้นเองค่ะตัวนี้เดี๋ยวดูภายในเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะบอกตัวท็อปเป็นพวงมาลัย multifunction เลยนะคะ แล้วปุ่ม Engine Start นะคะ
ใช่ค่ะ
คือเทคโนโลยีนี้ก็คือที่หนึ่ง Mazda ทู Sport High Connect ตัวนี้นะคะ อ่ะ โปรโมชั่นเนี่ย ยาวนานจนถึง
สิบห้า ตุลาคมนี้เลยค่ะ
อ๋อ สิบห้า ตุลาคมต้องรีบหน่อยนะคะ อ่ะ มาแล้วเรามาคันที่สองเลยเนาะ
ค่ะสำหรับรุ่นถัดมานะคะเป็น Mazda ทู Sport High ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถร่วมโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วก็โปรโมชั่นช่วยผ่อนต่ออีก ห้า เดือนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะก็คือสามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามกับทางเพจเราได้ หรือว่าจะโทรมาตามเบอร์ที่เราให้ไว้ตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ หรือว่าลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ อยากจะเข้ามาพูดคุยนะคะ ทีมงานเราก็รอเสมอที่ร้านนะคะ อ่าร้านจะตั้งอยู่เส้นทางออกหนองคายนะคะเลยปั๊มปตทจิฟฟี่มาประมาณ
ใช่ค่ะ
ห้าร้อย เมตรนะคะ ก่อนถึงแยกหนองสำโรงเนาะ
ใช่ร้านอยู่ซ้ายมือ
ร้านจะอยู่ซ้ายมือป้ายสีส้มอย่างนี้เลยค่ะ
อ่ะย้ำโปรโมชั่นของเรานิดนึงนะคะ
ใช่
โปรโมชั่นของเราก็จะมีช่วยดาวน์ช่วยผ่อนแถมเงินกลับบ้านฟรีถึง
สามหมื่น
สามหมื่นบาทนะคะ
บาท
แล้วก็มี ขับฟรีอีก เก้าสิบวันไปเลยค่ะ
ใช่ ก็ยั่วๆบดๆจุกๆกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นหมดเขตภายใน สิบห้า ตุลาคมนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ
ใช่ค่ะ
รถสวยออกง่ายต้องต่อเจริญยนต์ค่ะ